ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการปลูกหนวดฤาษีนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปอัปเดต บริเวณหน้าบ้าน ที่ผมเคยลงไว้เมื่อเกือบสิบปีก่อนนะ หลายท่าน อาจจะคุ้นๆ หรือเคยดูผ่านมาบ้างนะครับ ที่ด้านหน้าเป็นโรง เป็นโรงรถอย่างเงี้ย แล้วก็ผมทำเป็นม่าน เอาไว้กันแดดช่วงบ่ายนะครับ แดดจะแรง ถ่ายไว้เมื่อเกือบสิบปีก่อน จนปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เรายังทำเป็นม่านอย่างนี้อยู่นะ หลายท่านเคยดูแล้วก็ เอาไปทำตามนะ ได้ทั้งบังแดดแล้วก็กรอง กรองแสงแล้วก็กรองฝุ่นนะ ช่วงนี้ก็ จะเป็นอะไรฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ตัวนี้เขาจะเป็น ตัวกรองได้ดีเลย หลายท่านเคยดูคลิป แล้วก็เอาไปทำตามนะ ไปทำเป็นม่านบ้าง แล้วก็แขวนอยู่ข้างบ้านบ้าง กันฝุ่นด้วยกันแดดด้วย ไม้ชนิดนี้มีประโยชน์มากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมมาก หามาปลูกกันเยอะ แล้วก็มีกลุ่ม สำหรับคนที่ชื่นชอบหนวดฤาษีนะครับ วันนี้ก็เลย เอามาอัปเดตให้ดู เกือบสิบปีแล้วนะที่ที่ไม่ได้ลง เมื่อก่อนถ้าใครเคยดูในโรงรถนี่คือจะเยอะมากนะครับ ผมปลูกไว้เยอะมาก แต่ตอนนี้ก็เห็นเท่าเท่าที่เห็นนี่แหละครับ เนื่องจากเอาไปขยายด้วยแล้วก็ แบ่งจำหน่ายบ้าง โล่งไปเยอะครับ ยังขยายในโรงรถได้อีกนะ แต่ตอนนี้ที่ผมจะเอาไปขยายก็คือจะให้ ไปฝั่งที่โดนแดด อันนี้ก็จะเป็นอีก อีกโรงหนึ่ง ด้านบนก็จะ แขวนหนวดฤาษีด้านล่างก็จะเป็น ไม้ที่เขาไม่ชอบแดดแรงนะครับ อันนี้ก็จะช่วยพรางแสงให้อีกที จะดูรกหน่อย <laughs> ด้านล่างหากใครปลูกไม้ดอกที่ไม่ต้องการแดดแรงๆนะก็เอาไว้ไว้ข้างล่างได้ ไม้ดอกไม้ใบ ที่เขาชอบแดดลำไรนะครับ เราก็เอาตัวนี้เป็น ตัวกรองอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้คือด้านด้านข้างนะ ด้านนี้ก็เป็นบริเวณข้างบ้านนะครับ สังเกตจะยังไม่ยาวมาก ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าก็จะมีแค่ชั้นเดียวด้านบนอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ สามชั้นบ้าง สี่ชั้นบ้าง สายพันธุ์ที่ขยายอยู่นี่ก็คือ เส้นเขียวใหญ่นะครับ พันธุ์ใหญ่ เส้นใหญ่ สีเขียว แล้วก็ทนต่อแดด ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เต็มที่แล้วนะ ครับนี่ก็จะมองจากในบ้านออกไปนะ ช่วยบังแดดช่วงบ่าย เวลาส่องเข้ามานะฮะ สังเกตว่าเวลาแขวน ผมจะไม่ทำให้หนามากนะครับ เนื่องจาก ในจุดจุดนี้ใต้สแลนนี้ก็ค่อนข้างที่จะล่มแล้ว ถ้าเราทำหนาหนาเกินไปเนี่ย คือ ลมเวลาพัดอ่ะเขาถ้าหนามากมันจะไม่แห้ง จะทำให้เขาเน่านะครับ ต้องให้ให้บาง บางกว่าที่อยู่ด้านริมนะ เนื่องจากด้านริมนี้เขาจะโดนแดดมากกว่า ครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะ อาจจะมาสอนเทคนิค ในการทำวง สำหรับขยายหนวดฤาษีนะครับ